สวัสดีค่ะ JK โนพาทุกท่านมารับชมกับทาวน์เฮ้าส์ชั้นเดียวนะคะ เมืองทองซิตี้เครือสหพัฒน์ค่ะ อยู่ก่อนข้ามสะพานบึงนะคะ ราคา 1,490,000 บาท ฟรีค่าโอนค่ะ ปรับปรุงใหม่พร้อมอยู่นะคะ ผ่อนชำระประมาณเดือนละ 6,000 นะคะ โดยประมาณนะคะทุกท่าน พื้นที่ทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ 24 ตารางวาค่ะ ขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ที่จอดรถในบ้านนะคะ อยู่ใกล้นิคมเครือ อยู่ใกล้ตลาดสนามบิน อยู่ใกล้ถนนบายพาสสาย 7 เดินทางสะดวกสบายมีรถรับส่งค่ะ อยู่จังหวัดชลบุรีนะคะ ดูภายในนะคะ กว้างๆค่ะทุกท่าน มีบริการดำเนินการยื่นกู้สินเชื่อให้ด้วยนะคะ ฟรีค่ะ เช็คฟรี เช็ควงเงินอนุมัติฟรีนะคะ รับเดินเอกสารให้ด้วยค่ะ กู้ไม่ผ่านไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ดูภายในนะคะ กว้างขวางมากเลยค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ มีถึง 3 ห้องนอนเลยทีเดียวค่ะ 1,490,000 บาท ท่านใดที่สนใจทาวน์เฮ้าส์ชั้นเดียวหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมสถานที่จริงได้ค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ JK โนเพียงมาแนะนำให้ชมนะคะ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าค่ะ แนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันดูนะคะ ถ้าถูกใจยังไงนัดหมายกับผู้ขายก่อนนะคะ เพื่อเดินทางไปดูพื้นที่จริงก่อนนะคะสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ